นายหวังเป็นบัณฑิตที่เพิ่งจบการศึกษามานะครับแล้วก็ได้มาทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีครับพูดจาสุภาพเรียบร้อยดังนั้นเขาจึงมีผู้หญิงมาติดพันมากมาย สวัสดีครับคุณหลี่ วันนี้ไปทานข้าวเที่ยงกับผมไหมครับ นายหวังชักชวนหญิงสาวหน้าตาดีในที่ทำงานไปทานข้าวด้วยกัน และเขาก็ไม่เคยได้รับคำปฏิเสธจากหญิงสาวได้เลย ด้วยรูปร่างหน้าตาและบุคลิกภาพรวมไปถึงการพูดจาของนายหวังมันดีสเพียบพร้อมไปทุกอย่างครับ หญิงสาวคนไหนเล่าจะกล้าปฏิเสธ เหตุนี้เองนะครับมันจึงทำให้นายหวังนั้นมักจะหลงตัวเองว่าตนนั้นมีเสน่ห์ เขาจึงหว่านคารมคมคายให้กับหญิงสาวไปทั่ว และมีหญิงสาวหลายต่อหลายคนครับที่ได้ทุ่มเทความรักให้กับนายหวังอย่างไม่ลืมหูลืมตา ต่างก็ได้มอบความสาวให้แก่นายหวัง หากแต่นายหวังผู้นี้กลับพออกพอใจที่เขาได้เชยชมเรือนร่างของหญิงสาวมากมายหลายต่อหลายคน โดยไม่ได้คิดถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษ และจิตใจของหญิงสาวคนไหนเลย เขาได้หลอกลวงทำร้ายจิตใจของหญิงสาวมานักต่อนักจนบางคนก็ต้องสูญเสียอนาคตไปเลยก็มีครับ วันเวลาผ่านพ้นไปวันแล้ววันเล่านายหวังไม่เคยนอนกับผู้หญิงซ้ำหน้าเลยครับเขาหาความสุขจากเรือนร่างผู้หญิง จนมันติดเป็นนิสัยที่อาจจะแก้ยากใช่แล้ว ท่านผู้ฟังครับทุกท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้วที่ว่า ความทุกข์มักจะตามมาหลังความสุขเสมอ ใช่แล้วครับ นายหวังนักล่าหญิงสาวณเวลานี้เขาได้ติดเชื้อกามโรคเขาแล้ว ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดบริเวณอวัยวะเพศของเขา และมันเป็นหนักขึ้นทุกวันทุกวัน เขาอายครับ อายไม่กล้าที่จะไปหาหมอ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจซื้อยามาทานเอง เมื่อเขาทานยาไปได้สักระยะเวลาหนึ่งปรากฏว่าอาการปวดมันทุเลาลง เขาก็คิดว่าเอ๊ะสงสัยคงจะหายดีละมั้ง ก็เลยใช้ชีวิตเที่ยวผู้หญิงเหมือนเดิมครับ แท้ที่จริง เชื้อกามโรคมันยังไม่ได้ไปไหนครับท่านผู้ฟังมันฝังอยู่ในร่างกายของเขาและเข้าไปในกระแสเลือดทำให้เลือดเป็นพิษและรอจังหวะเวลาที่จะปรากฏอาการของโรคขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหนึ่งปีผ่านไปหลังจากเขาได้ติดเชื้อกามโรคนะครับนายหวังผู้นี้ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือมักมากในกาม วันนั้นเป็นวันที่เขาได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนๆ เขาได้ดื่มสุราเข้าไปมาก ขณะที่ขาดความยั้งคิดครับ และวันนั้นเองเป็นวันที่เชื้อกามโรคก็ได้ปรากฏอาการออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าภูมิคุ้มกันของเขาได้อ่อนแอลง นายหวังได้ล้มป่วยด้วยอาการที่มีไข้สูง เพื่อนๆและญาติๆก็ได้นำตัวนายหวังนั้นส่งโรงพยาบาลด้วยความเร่งด่วนนะครับ ด้วยอาการตอนนั้นเขาได้เพ้อและก็พูดจาเลื่อนลอยเหมือนคนที่ไม่มีสติ หลังจากที่หมอได้ตรวจร่างกายของเขาแล้วนะครับ พบว่าเขาเป็นกามโรคถึงขั้นที่สามแล้ว ซึ่งเวลานี้อวัยวะภายในได้รับความกระทบกระเทือนนะครับ ระบบประสาทก็ถูกกามโรคเล่นงาน หมอก็พยายามจนสุดความสามารถแล้วนะครับ ที่จะรักษาตัวของนายหวัง แต่สุดท้ายนะครับ ด้วยว่าเชื้อกามโรคเนี่ยมันเข้าขั้นที่รักษาได้ยากแล้ว นายหวังจึงต้องจบชีวิตลง ชีวิตหลังความตายนั้นมีจริงครับท่านผู้ฟัง กายสังขารหมดเวลาก็ต้องเสื่อมไป แต่วิญญาณสิครับไม่ได้สลายไปกับกายสังขาร แต่ยังคงเวียนว่ายตายเกิดตามผลกรรมของแต่ละคนครับ วิญญาณของนายหวัง เมื่อได้จบสิ้นเวลาของมนุษย์แล้วนะครับ เขาก็ไม่รู้จะไปทางไหนตอนนั้น ในสามัญสำนึกของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความใคร่ของกามราคะ เขาก็เห็นแสงสีเทาส่องมาจากด้านบนตรงศีรษะเขานะครับ ซึ่งโดยปกติถ้าวิญญาณคนปกติเห็นเนี่ยจะรู้สึกน่ากลัวและขยะแขยง เพราะว่ามันเนี่ยมีกลิ่นตุตุไม่ชวนให้ดมดอมเอาซะเลยนะครับ แต่วิญญาณของนายหวังเนี่ยกลับเห็นเป็นทัศนียภาพที่เต็มไปด้วยความโรแมนติกชวนให้หลงไหล วิญญาณของนายหวังได้เดินไปเรื่อยๆตามแสงสีเทาเป็นผู้นำทาง เขาได้เดินไปเดินไปจนมาถึงลำธารแห่งหนึ่ง ที่มันเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นคาวของลำธารเลือด เลือดแดงฉานกำลังไหลริน ซึ่งเป็นที่น่ากลัวต่อผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก ในลำธารนั้นเนี่ยมีเกาะสีเขียวเล็กๆเกาะหนึ่ง กำลังล่องลอยอยู่นะครับ แสงสีเทาที่ส่องตรงบนเกาะลอยนี้ แต่ในสายตาของนายหวังกลับเห็นลำธารเลือดเป็นลำธารที่มี น้ำสดใส กลิ่นเหม็นคาวดมเป็นกลิ่นหอมหวนของดอกไม้นานาพันธุ์ ในสายตาในหวังในเกาะลอยนั้นเสมือนเป็นเรือบันเทิงครับ ภายใต้แสงสีเทา เขาเห็นสาวสวยเปลือยท่อนบนหลายนางได้กวักมือเรียก และเรือบันเทิงก็เทียบท่า และได้เชื้อเชิญให้กับนายหวังคนนี้ได้ลงเรือพร้อมกับคนบนเรือนะครับด้วยความที่เขากำลังเคลิบเคลิ้ม โอบล้อมไปด้วยสาวสวยในบรรยากาศของดนตรี มีลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่นเรือได้แล่นเข้าไปในถ้ำมืด มีแสงริบหรี่ส่องมาทันใดนั้นครับเกิดฟ้าถล่มดินทลายเรือล่มคนตายวิญญาณของนายหวังเนี่ยหมดสติ แล้วตื่นขึ้น ในฉับพลันนั้น เขาก็ได้สิ้นสภาพความเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นหมูเพศผู้ครับท่านผู้ฟัง หมูเพศผู้ตัวนี้นั้นนะครับมีขนขาวดำสลับกัน แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นครับท่านผู้ฟัง บนหลังของหมูเพศผู้ตัวนี้ มีคำคำหนึ่งที่เขียนเอาไว้ซึ่งมันคลับคล้ายคลับคลาอ่านว่า หวัง นะครับ นะครับหมูตัวนี้นะครับหลังจากที่เกิดออกมาแล้วเนี่ยได้ร้องเสียงดังนั่นเลยนะครับเจ้าของคอกก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับก็คือลุงของเขานั่นเอง ก็ได้ใช้เท้าเตะไปหนึ่งทีนะครับไอ้หมูเนี่ยก็ได้หยุดร้องไป ทีนี้นะครับเรามาพิจารณาถึงเหตุต้นผลกรรมครับท่านผู้ฟัง ว่าทำไมนายหวังผู้นี้นะครับ จึงได้รับผลกรรมตอบสนองมาแบบนี้นั่นเองนะครับ คำถามนะครับก็คือว่าเหตุใดนายหวัง จึงมองเห็นธารเลือดเป็นธารน้ำรกมดลูกดูเป็นเรือสำราญนะครับแม่หมูดูเป็นสาวเปลือยอก คำตอบก็คือ นั่นก็เป็นเพราะว่ากฎแห่งกรรมครับเสมือนหนึ่งตัวหนอนในชอบชัยกองอุจจาระเพราะความหอมหวน ล้วนจึงเป็นที่อาศัยของหนอนเหล่านั้นนั่นคือผลกรรมล่ะนะสุนัขชอบกินอุจจาระของมนุษย์ดังอาหารรสเลิศหมูเนี่ยกินซากข้าวอย่างอร่อยอร่อยนั่นก็เป็นผลกรรมเช่นกัน นะเหล่าพุทธะและเทพพยดา ชอบปฏิบัติธรรมอย่างมีสติ อารมณ์เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตเมตตานะครับจึงได้เสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์จึงมองผลกรรมที่มนุษย์ได้ร่วมกันสร้างมาเป็นสิ่งที่สกปรกโสโครกหากแต่มนุษย์เนี่ยนับวันลุ่มหลงในกามตัณหาเช่นเดียวกับตัวหนอนนะครับที่หาความสำราญในกองอุจจาระยังไงอย่างนั้น นายหวังเมื่อยังมีชีวิตอยู่นะครับเขามักจะหาความสุขในกามอารมณ์ จิตสำนึกของเขาเนี่ยได้ปลูกฝังด้วยเหตุความชั่วร้าย จึงมองเห็นกามราคะเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเสพสุข เลือดในมดลูกเนี่ยเป็นธารน้ำใส ตัวรกมดลูกเนี่ยเป็นเรือสำราญ เกิดมาเนี่ยเป็นหมูเพศผู้ อาจเป็นหมูเพศผู้รับผสมพันธุ์นะครับเที่ยวเสพสุขทั่วไปนั่นก็เป็นผลของกฎแห่งกรรมละครับ แล้วเหตุใดเขาจึงไปเกิดอยู่ในคอกหมูของคุณลุงเขา ก็เนื่องจากว่าตอนมีชีวิตอยู่นั้น ลุงของเขาได้ห้ามปรามเขาว่าอย่าได้ลุ่มหลงนะในกามารมณ์ เขาไม่เพียงไม่รับฟังครับกลับกล่าวคำสบประมาทผู้ใหญ่ว่า ถ้าจะมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ยขอให้ไปยุ่งกับหมูของลุงเถิด นะไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าคำสบประมาทนั้นกลับเป็นผลกรรมในชาติต่อมาถูกลุงเขาดุด่าทุกวันนะครับยังถูกบังคับให้ไปผสมพันธุ์หาเงินให้กับคุณลุงของเขาอีกอย่างมากมาย นะครับซึ่งการที่ในหวังคนนี้เขาได้รับผลกรรมร้ายแรงเช่นนี้ สาเหตุก็เพราะมาจากตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ได้ทำลายความบริสุทธิ์ของสาวพรหมจารีมากต่อมาก นะครับการคบค้าสมาคมระหว่างหญิงชายนั้นนะครับควรอยู่ในกรอบของอารมณ์ ต้องมีสติคอยควบคุมความใคร่ ชายอกสามศอกนะครับควรที่จะแสดงตัวเป็นสุภาพบุรุษ อย่าได้มีความคิดลามกในสมอง อย่าเกิดความใคร่ง่ายๆนะจนต้องไปทำลายอนาคตของหญิงสาวดีๆไปมากต่อมาก การทำลายสาวพรหมจารีและหลอกลวงความรักของหญิงสาวนั้น เป็นการสร้างความเจ็บปวดทั้งจิตและกายแก่หญิงสาวเหล่านั้นนะครับบาปกรรมนั้นมันหนักหนายิ่งกว่าฆ่าคนอีกนะครับ ผลกรรมที่ได้รับเนี่ยย่อมหนักหนาเช่นกัน ตัวอย่างของในหวังเพียงตัวอย่างหนึ่งของเหล่ามารสังคมที่ชอบมั่วกามเท่านั้นครับ ก่อนจะจบเรื่องนี้นะครับก็มีบทกลอนอีกบทหนึ่งได้ฝากเอาไว้นะครับ เหตุปางก่อนชาตินี้ตอบสนองหมูลำพองหากำไรซ่องสีแดง อย่าประกอบค้ากามห้องโคมแดงบทเรียนแพงพิจารณาให้ถ่องแท้ วิญญาณหวังเซิงในความฝันแสงสลัวปั่นราคะรักไม่เกี่ยง สุขสบายวิ่งลอกตามโต๊ะเลี้ยง เลยต้องเสี่ยงเกิดเป็นหมูหารู้ไหม จบไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับเกี่ยวกับการผิดศีลข้อสาม ฟังแล้วผมคิดว่าทุกท่านนะครับคงจะลดลดลงบ้างแหละครับไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับเรื่องของกามตัณหา เทพเจ้ากวนอูหรือองค์เง็กเซียนฮ่องเต้องค์ที่สิบแปด ท่านทรงตรัสไว้ว่า ผิดประเวณีเป็นความชั่วร้ายแห่งบาปทั้งปวง อันความดีทั้งหลายกตัญญูเป็นความดีอันดับแรก ผู้กระทำการข่มขืนหญิงสาวเท่ากับฆ่าคนถึงสามชั่วคนกล่าวคือบรรพบุรุษจะได้รับความอับอายในนรกภูมิชั่วคนที่สองบิดามารดาตลอดจนสามีจะไม่กล้าสู้หน้าคน ชั่วคนที่สามบุตรธิดาจะเสียกำลังใจจนถึงเสียอนาคตได้ การลงโทษในขุมนรกเข้มงวดมาก ค้อนทองแดง เลื่อยเหล็ก ต้นงิ้ว ภูเขามีด วิญญาณบาปเห็นแล้วจิตกระเจิง ความชั่วที่เกิดขึ้นชั่ววูบต้องนำพาตัวเองไปรับโทษยังขุมต่างๆ แต่มีกี่คนเล่าที่ได้มีความยั้งคิดเช่นนั้น ตอนมีเงินก็ใช้เงินเป็นเบี้ยควงโสเภณีไว้ข้างกายจนลืมกลางวันกลางคืน ลืมลูก ลืมเมียที่บ้าน คนที่ทำงานอยู่ต่างแดนก็ขาดการส่งเงินและข่าวคราว ปล่อยให้ลูกเมียต้องรอคอยด้วยความกังวลทุกข์ร้อนอดอยาก เมื่อมั่วกามเกินไปร่างกายก็ซูบผอม หยุกยายากแก่การรักษา วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ก็ไม่ได้ผล มีแต่น้ำตาอาบหน้าจะมีใครมาเหลียวแล เป็นผีพเนจรในต่างแดน ตายเป็นศพไร้ญาติขาดมิตร ถูกฝังในป่ารก ผลของการมั่วกามได้สำฤทธิ์ผล ยากแก่การหลบหลีกได้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น คำตรัสจากท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับ องค์เอ็กเซียนฮ่องเต้องค์ที่สิบแปด เอาละครับทุกท่าน วันนี้นะครับผมก็ได้ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการผิดศีลข้อสามนะครับสำหรับกฎแห่งกรรม ในเรื่องนี้ทุกท่านก็คงจะพอเข้าใจนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน โอกาสหน้าเรามาพบเจอกันในเนื้อเรื่องต่อไป นะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีสุขทุกท่านครับ